สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ มาตากข้าวอยู่วัดครับพี่น้อง ครับ หลายหลายครับนี่นาเพิ่นหลายครับ100 ไร่ครับนี่ ออนซอนคัก ทีนี้ก็กำลังสิกู้ข้าวเก็บข้าวแล้วครับตากแดดได้3มื้อ4มื้อแล้วครับนี่ นี่ครับอันนี้ทางนี้เพิ่นกู้เรียบร้อยแล้วครับเพิ่นเก็บไร่ใส่กระสอบแล้ว เหลืออีกอยู่ลานนี่ครับนี่อยู่ข้างหอระฆังนี่ครับนี่ โอ้สุดยอดครับ เพิ่นได้ข้าวหลายแรง ครับเอาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับนี่โอ้ได้200-300สอบแล้วว่าครับนี่ แต่อยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยๆครับนี่ข้าวเพิ่นงาม หมากหญ้าก็บ่ค่อยมีครับ ข้าวจ้าว เตรียมท่าสิกรอกใส่กระสอบเอาไปขึ้นเล้าแล้วครับพี่น้อง กวดกองท้อนกันไว้ครับ
โอ้ไว้10 ถุง โอ้ไว้10 ถุงโอ้ยเป่ามันสิเหลือ8 ถุงเต็มเนาะ
13 ไร่น่ะย่างไปข่อยว่าน10 สอบของมันไม่แปรน่ะย่างทีอะฮะ
โอ้ไว้10โอ้เป่าไว้สิเหลือ8 ถุง
เดี๋ยวปื๊ดเข้ามา
เจ้าเดียวเด้เนี่ย
เจ้าเดียว
นะแล้วอยู่
นา100 ไร่
สอง นี่สองล้าน นี่สองไห้ นี่สองทง
หลายคักหลายแหน่เนาะ
ยังอีก30 ไร่พุ่นน่ะ
โหดเกินอีหลี
รถดำมันเจ็ดโลยังค่อยสิได้ไหม
อันเด้รถสองคัน
ข้าวเจ้าเดียว พู้นอันพู้นก็ตากไว้แล้วครับอยู่หอระฆังพู้น อยู่เดินทางพู้นบ่ทันได้แห้ง อันนี้ก็มาลงใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ครับเต็มเดินเลยครับนี่ ข้าวเพิ่นหลายคัก
คันได้แบกกระสอบอาหารหมาห้องนี้
เอาครับแป๊บเดียว
แล้วเขาต้องว่าทีก็
กวาด ถอนกันได้หลายแล้วครับนี่ เพิ่นก็สิกวาดเป็นกองเป็นกองไว้ครับ มันค่อยได้ไฮ่ใส่กระสอบง่ายๆครับ
เขา
อยู่ใกล้บ่ได้หรอกครับพี่น้องมันคายข้าวครับ
ถ่ายกล่องเอาถังไปได้ด้วยแหละ
คายข้าวหลายโพด
กินเด้
พู้นน่ะข้าวเพิ่นงามแรงอีหลีเดะ ป๊าด ไป สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เอาไปขายก็สิได้หลายแสนอยู่ <laughs>
เพื่อนเพื่อนตีกันละตีละ บ่ ไม่แล้ว อันนี้มันสิขันแถวของเขาจ่าตีวันนี้ เกี่ยวเขาแล้วนี่แหละ
เขาได้ไรละเท่าใดก็รับ
เดี๋ยวมันผิด
คือบ่ถามหาขายอีกค่ะจะมีคนซื้อ 120,000
นะ กูไม่ได้บอกกับมุตูเด้ บ่สอนมุตูเนาะกูบ่รู้เรื่องเด้
ถ้าจะคนซื้อให้แต่ว่ากูก็บ่ได้120,000คือกันล่ะกูก็ได้100,000คือกัน
เราจากเขาไม่ขายไปแล้ว
ฮะ
เราจากเขาไม่ขายไปแล้วคือ
บ่ซื้อดอก บ่ขาย แล้วว่าน้าเขาอยู่สิเนาะ
ปกติหม้อง อยู่รอหอระฆังนี่น้ำท่วมเดะครับฝนตก ฝนตกซุปีเดะครับหม้องนี้หม้องช่วงเวลาตากข้าวนี่ โอ้ยขนข้าวกันจ้าละหวั่นครับนี่แต่ว่าปีนี้ฝนบ่ตกครับ
คือเรื่องของรู้
ก็เลยได้ตากดีแหน่ครับเนี่ยหม้องนี้ รอหอระฆังนี่ครับ
บ่แม่นไป
เอาครับบัดนี้ก็เริ่มไฮ่ใส่กระสอบแล้วครับ คนงานหลายครับพี่น้อง บ่โดนครับคราวเดียวแล้วครับ เพิ่นมาช่วยกันครับ
ไม่เก็บกินน้ำหาว่าไปอยู่บ้าน
บ่ทันได้ว่างซื้อเพิ่นก่อเขาอยู่เพิ่นบ่ทันว่างซื้อ
มื้อนี้ยามีแนวกินแล้วแม่เจี๊ยบ งวดหน้าเด้อ ไปเราไปก็เพื่อนที่กุด
ร้านถนนน่ะ เออ
ผู้ใดออก เลาะอ้อมบ้าน เพราะว่าเมื่อนฟักเนื้อแล้วล่ะสิบอก ไอ้ตอง ไปตีจะขาที่ศอกไปค่อยไป
บ่พอก็หรอกบ่พอก็หรอก
ขาที่ศอกพอบ่
ค่าเก็บ35กับพอ พอจะดอก50 ศอกค่ะ
พอ
พอ
หาที่สอบ
พออยู่50 ศอกค่ะ
เขาเห็นให้
สองน้ำตาลร้านมิตรเกษตรเนี่ย
มิตรเกษตรไม่ชอบมิตรเกษตร
มิตรเกษตรขาย7 บาท
เอาเดี๋ยวจัดให้ เขา ผมมันบ่แยกต่างหากด้วยนะครับให้มีสองนะ